สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้ผมมาบริการติดตั้งเซตไลฟ์นะฮะนอกสถานที่ถึงบ้านลูกค้านะครับ จังหวัดราชบุรีนะฮะวันนี้เนี่ยเราใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าไม่ต้องใช้ Computer ได้เลยนะครับสำหรับการไลฟ์ TikTok ไลฟ์ Shopee นะครับ โดยผมเนี่ยใช้กล้อง สอง ตัว ใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Yololive instream นะฮะเครื่องนี้สามารถไลฟ์บนแพลตฟอร์ม TikTok Shopee ได้เลยนะครับ หลักเกณฑ์เดียวกับการใช้มือถือนะครับ แต่เครื่องนี้คุณสมบัติพิเศษคือสามารถ Input หรือว่านำภาพจากกล้องเนี่ยเข้ามาในนี้ได้ถึง สาม ตัวนะฮะ และก็สามารถเป็น switcher ได้ด้วยนะครับ สลับมุมกล้อง สองสาม มุมได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขา และที่สำคัญพกแค่เครื่องนี้ไปไลฟ์ที่ไหนก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้กล้อง สอง ตัวนะฮะ นั่นก็คือเซตของ Fuji X S ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ Fuji X T สามสิบ อีก หนึ่ง ตัวนะฮะ ก็วันนี้จะใช้กล้อง สอง ตัวนะครับสำหรับการไลฟ์แล้วก็อุปกรณ์ที่เรียกว่า Yololive instream แค่เครื่องนี้เครื่องเดียวก็สามารถไลฟ์ถึง สอง แพลตฟอร์มได้เลยนะครับ Final สุดท้ายภาพที่ได้จากกล้องทั้ง สอง ตัวกับ Yololive instream ภาพจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับ ต้องบอกว่าทางเพจหรือว่า YouTube ช่อง Boy Photo Trick นะครับ มีบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์หรือมีอุปกรณ์อยู่แล้วนะฮะทางผมเองและก็ทีมงานนะครับจะไปบริการติดตั้งอุปกรณ์เซตไลฟ์ถึงบ้านลูกค้า รวมถึงสอนในเรื่องของการถ่ายรูปนะฮะและก็การถ่ายงานวิดีโอด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจบริการเซตไลฟ์นะฮะแบบนี้หรือบริการต่างๆนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาในช่องของ Boy Photo Trick ได้นะครับ ตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าในการจัดเซตของเราเนี่ยเราจะใช้กล้อง สอง ตัวนะครับ ซึ่งกล้องตัวหลักที่ใช้เนี่ยตอนนี้จะเป็น Fujifilm X S ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เลนส์ที่เราใช้เนี่ยจะเป็น สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพตรงนี้กันนะครับ สำหรับคนที่ต้องการภาพนะฮะที่เป็นโทนธรรมชาตินะครับ ต้องบอกว่าตัว Fujifilm เนี่ยจะให้ character สีเนี่ยที่เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็สามารถปรับเนียนได้ด้วยนะฮะ โดยในตัวกล้องของเขานะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเราปรับสี standard เลยยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ซึ่งภาพเนี่ยออกมาค่อนข้างสวยแล้วนะครับ เลนส์ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยจะเป็นเลนส์ที่ให้ระยะหน้าชัดหลังเบลอแบบนี้ครับอ่าตัวนี้เราปรับค่า f ได้ไหมครับ นี่ฮะ พอค่า f เป็น หนึ่งจุดสี่ แล้วเนี่ยมันจะช่วยให้หน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยครับ แต่เราจะไม่ใช้ หนึ่งจุดสี่ นะ เราจะใช้ประมาณ f หนึ่งจุดแปด นะครับนะ ก็อยากให้มันมีความคมชัดระดับหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัว X S ยี่สิบ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นกล้องที่ หายากมากๆในตอนนี้นะครับ เพราะว่าที่ ประเทศจีนเนี่ยกำลังนิยมตัวนี้มากนะครับ ก็เลยทำให้ตลาดสินค้าในบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยกล้อง Fujifilm เนี่ยขาดตลาดไปเลยนะฮะต้องบอกว่าหากล้องรุ่นนี้นานมากๆนะครับ หนึ่งถึงสอง เดือนได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหลักนะฮะแล้วก็ตัวที่สองจะเป็นมุมนี้ครับอ่าตัวนี้จะเป็นกล้อง Fujifilm X T สามสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องมุมที่สองนะฮะ โดยเราจะใช้เลนส์ระยะ ห้าสิบหก มิลนะครับ เป็นเลนส์มุมเจาะนะฮะ เพราะว่าเราอยากให้เลนส์ตัวนี้หรือว่ากล้องมุมนี้เป็นมุมเจาะสินค้านะครับ เพื่อที่จะให้สินค้ามันเด่นขึ้นมานะครับ ก็ต้องบอกว่าสีทั้งสองตัวเนี่ยมี character ที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ตัวรู้สึกว่าตัว X T สามสิบ เนี่ยสีมันจะหวานๆนะ โดยเฉพาะตัวเลนส์ด้วย เราใช้เลนส์ห้าสิบหก มิล ภาพที่ได้มันก็จะละมุนละมุนหน่อย เพราะว่าเลนส์ตัว ห้าสิบหก เนี่ยมันจะเป็นเลนส์ที่คนส่วนใหญ่จะนิยมเอามาถ่ายรูป portrait นะครับ หรือว่าถ่ายบุคคลนั่นเองนะฮะ ก็ภาพที่ได้ก็จะละมุนละมุนนะครับ สวยเลยสวยเลยนะครับ ภาพสวย เวลาเวลาจะไลฟ์ครับ จริงๆเราเราก็กด go live ได้เลย แต่ว่าถ้าก่อนที่จะไลฟ์เนี่ยเราขยายให้มันใหญ่ก่อนก็ได้นะ เนี่ยครับ แล้วก็อันนี้เรากดตัวนี้ กดค้างนะ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ อ่า อันนี้คือใส่ภาษากด language นะครับ แล้วก็ add keyboard นี่ครับ พิมพ์คำว่า T H A I นี่ครับ แล้วก็กดอันนี้ add keyboard เรียบร้อย ตอนนี้คือใส่ภาษาไทยไปละนะครับ กดตัวนี้ นี่มาละ แล้วก็ลบ ลบเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ภาษาไป หลังจากนั้นให้ add topic ตัวนี้ topic มันจะเป็น ช้อปปิ้ง นี่ครับ หลังจากนั้นก็กด go live ได้เลยนะครับ แต่ว่า เอฟเฟกต์อันนี้ปิดไปเนาะ ก่อนที่จะไลฟ์คือเดี๋ยวเราจะตั้งค่าตรงนี้ก่อน ก็คือตรงนี้ ย่อก่อนครับ อันนี้จะเป็นตั้งค่าทั่วไป ซึ่งผมตั้งไว้ให้แล้วนะครับ ตั้งอันเดียวคือตรงนี้ encode เนี่ย ใส่ไป แปดพัน ก็คือให้มันชัดสุดนะครับ พอตั้งเสร็จกด back อันนี้จะเป็นการไลฟ์สองแพลตฟอร์มนะครับ ไลฟ์สองแพลตฟอร์มหมายความว่าพอเราแตะตรงนี้ อันนี้คือ TikTok ใช่ไหม เราก็กดตรงนี้ Shopee
อืม
มันก็จะขึ้นหน้านี้เป็น Shopee เหมือนกัน เราก็กดไลฟ์เหมือนกันนะ อันนี้ อันนี้งงไหม
ไม่งง
อ่า ถ้าเราสวิตช์เนี่ยครับ สวิตช์หมายถึงว่า swap ช่องเนี่ย เนี่ย มันมัน swap ได้นะ สมมติว่าหน้านี้เราไม่ใช้ละ เราก็กดโค้ดไปเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการสลับตัวกล้องหนึ่งกล้องสองเป็นฟังก์ชันเขาเนาะ ส่วนนี้เป็น recording record หมายความว่าเราจะเอาอ่าเวลาที่เราไลฟ์อยู่เนี่ย บันทึกลงในการ์ดไหม จะ
อืม
กล้องตัวนู้นมีการ์ดอยู่ จะเอาการ์ดใส่ในนี้ไหม เวลาเราจะใส่กราฟิกใส่ภาพปก เราเอาภาพเนี่ย เอากราฟิกเนี่ยใส่ในการ์ด แล้วก็ใส่ในนี้ นี่
ช่วงนี้
ช่องการ์ดเนี่ยครับ แล้วภาพมันจะขึ้นตรงนี้ ส่วนตัวนี้เป็นเสียง เสียงจะเห็นไหมว่า ปึ๊บ เราเอากล้องเข้าผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เสียงมันก็จะมาเป็นหนึ่งเหมือนกัน อ่า เราก็ต้องสังเกตตัวนี้มันจะไม่วิ่งเห็นไหม เพราะว่าเราปิดเสียงอยู่ เราก็ต้อง on ตัวนี้ครับ
อืม
อ่า อันนี้คือเสียง ลองลองพูดอยู่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ่า
ฮะ
แต่เสียงเราจะลดลงนิดนึงนะ เราจะไม่ปรับเยอะนะครับ
โอเค
ลองพูดหน่อยครับ
ฮัลโหล
โอเค ให้มันให้มันอยู่ประมาณเหลืองๆเขียวๆเนี่ยนะ ไม่ต้องเอาสูงมากนะครับ
ได้
ทีนี้พอเราปรับเสียงแล้ว ส่วนอันนี้เป็นการ เขาเรียกว่า input ภาพนะครับ input overlay ก็คือภาพมาจากไหน ภาพมาจาก
ตัว
เมมที่เราเซฟภาพก๊อปไปใส่ในนั้น แล้วก็เสียบเข้าเนี่ย มันจะขึ้นตรงนี้ให้ เราสามารถเอามาใส่บนหัวอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็พอหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากไลฟ์ใช่ไหม เราก็แค่ขยายให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็กด go live แค่นั้นเองแล้วก็ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศการไลฟ์สดจริงๆนะครับ ด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่า Yololive instream พร้อมกับตัวกล้อง สอง ตัวนะฮะ ซึ่งจะมี สอง มุมในการเซตไลฟ์นะฮะ อุปกรณ์ในการเซตครั้งนี้เราไม่ได้ใช้ Computer นะฮะ เราจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Yololive instream นะครับ สามารถไลฟ์ได้ทั้ง TikTok ทั้ง Shopee Facebook YouTube ไอ จี นะฮะ สามารถนำมาไลฟ์ด้วยกันได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยต้องบอกว่าใช้งานง่ายมากๆนะครับ แค่เสียบกล้องเข้าไปกับอุปกรณ์ชิ้นนี้ เราก็สามารถไลฟ์สดได้เลยนะครับ โดยเฉพาะใครที่ใช้ TikTok นะฮะ แนะนำอุปกรณ์ชิ้นนี้เลยนะครับ อยากได้ภาพสวยคมชัดนะครับ สามารถเอากล้องใส่เข้าไปได้ถึง สาม ตัว แล้วก็ไลฟ์ออกมาให้สวยงามแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจติดตั้งเซตไลฟ์แบบนี้นะฮะ สามารถมาปรึกษาได้นะครับ ที่เพจของ Boy Photo Trick นะครับ หรือว่า YouTube ช่อง Boy Photo Trick นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ติดต่องานด่วนนะฮะ สามารถโทรมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจทักมาได้เลยนะครับ และก็เรามีบริการสอนติดตั้งบริการถึงบ้านทั่วประเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ